สวัสดีครับ ผมไอซ์ Service Engineer จากบริษัท Air hisense vrf นะครับ วันนี้ผมจะมา training เรื่องปั๊มน้ำของคอยล์เย็นนะครับ ถ้าเกิดปั๊มน้ำของเรามีความเสียหายเนี่ย ถ้าวัดผ่านมัลติมิเตอร์แล้วเนี่ย มันควรที่จะโชว์ความต้านทานกี่โอห์มนะครับผม อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ โอเค จากภาพประกอบนะครับ อันนี้ผมเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ เพื่อทำการอธิบาย จากรูปภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นปั๊มน้ำของคอยล์เย็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำสี่ทิศทาง หรือว่าเป็นปั๊มน้ำแบบดักนะครับ อ่ะ ก็วัดด้วยวิธีเดียวกันนั่นเอง อันนี้จะเป็น terminal ของปั๊มน้ำนะครับ อ่ะ เราหยิบมัลติมิเตอร์ของเราขึ้นมา เสร็จปุ๊บ ปรับไปที่ความต้านทานนะครับ เสร็จปุ๊บ เราสามารถวัดได้ทันทีเลยนะครับ อ่ะ พอวัดแล้วถ้าเกิดมันโชว์ สามร้อยสี่สิบ โอห์ม หรือว่า range ของมันเนี่ยอยู่ใน สองร้อยถึงสี่ร้อย โอห์ม แสดงว่าปั๊มน้ำมันปกตินะครับ อ่ะ ถ้าปั๊มน้ำปกติอยู่ใน range ตามปกติ แสดงว่าอะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นแค่ปั๊มน้ำตันนั่นเองนั่นเองนะครับ อ่ะ ให้เราทำการล้างปั๊มน้ำให้สะอาดนะครับ และจากนั้นติดตั้งกลับไปเหมือนเดิม ปั๊มน้ำก็จะสามารถทำงานได้ทันทีนะครับผม อ่ะ ส่วนเคสถัดมานะครับ อาจจะเป็นปัญหาจากปั๊มน้ำเสีย ปั๊มน้ำเสียเนี่ยวัดได้อย่างไร ก็คือถ้าเกิดเราวัดแล้ว มันโชว์เป็น โอ แอล แสดงว่าปั๊มน้ำเราเสียนั่นเองนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ หลังจากนั้นจะสามารถใช้งานปั๊มน้ำได้ตามปกตินั่นเองนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ